สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอาเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะทางของ YouTube ทางพี่น้องแฟน เพจพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ อ่า มีเวลา เนาะ เราจะมาเล่าความฝันสู่ฟังพี่น้องอ่าแนวทางเด้อพี่น้องเด้อของรัฐบาลไทยงวดสิบหกครับผมเนาะตุลา เนาะงวดก่อนหน้านั้น ผิดพลาดพี่น้องเนาะ ให้สองศูนย์ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองห้าสองศูนย์ เนาะก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องสำหรับใครที่ติดตามทีม งานมาเฮงเนาะเลขฝันเลขส่วนตัวของแอดมินนี่ละ เนาะ เอางวดนี้หนึ่งสิบหกตุลาครับผมเนาะ อ่า รอติดตาม ไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเลขความฝันของแอดมินนี่แหละเนาะเลขความฝัน อ่าฝันหลายรอบพี่น้อง ฝันเห็นผู้ชาย เนาะหลายรอบแล้วฝันเห็นแต่ผู้ชายส่วนมากฝันเห็นผู้ชายอ่า อยู่นำกัน นอนนำกันแต่สิแม่พี่น้องฝันเห็นผู้ชายนอนนำกัน บ่นอนเทละหน่อยดินอนเทละสามคนผู้ดิ เนาะ นอนนำกันอ่าสิจังใด พิจารณาเอาเนาะแต่ว่า อ่าบ่ได้เป็นตัวเลขหรอกพี่น้องว่าเนาะ เอา สำหรับเลขความฝันของมหาเฮงวันนี้ อ่ารับชมรับฟังเพื่อ แปลได้กับแปลได้พี่น้องเด้อแปลบ่ได้ก็ ไอ้มินกับแปลเอาคือกันแต่ว่า ตัวที่ ได้เป็นโตก็มีอยู่ ฝันจนจำบ่ได้แล้วพี่น้องเนาะ อ่านั่งคิดโดดเติบอยู่สำหรับความฝัน อ่าฝันเกี่ยวรถคือเก่า เกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์ บ่ค่อยได้ขี่ เนาะกะไปฝันเกี่ยวเพิ่น เพิ่นขี่ขึ้นขอนไม้ขี่ขี่ขึ้นขอนไม้พี่น้องขี่คือจังอ่าขี่ ขึ้นขอนไม้นี่แหละ ขอนไม้ลอยอยู่ทางฟ้าคือยังเสาสิงสานี่นะ คือมีเสาสองเสาตั้งแล้วก็มีคานทั้งเทิงเนาะแต่ว่าคันว่าเอารถคันนั้นมอไซค์คันนั้นขี่ขึ้นไปทั้งเทิง จอดอยู่เทิงพุ่น อ่าอันนี้ความฝันครับผม จอดอยู่ข้างบนไม่รู้ว่า อ่า เอาไปเฮ็ดอีหยังจอดเพื่อทำอะไร เนาะ ก็เลยเอาง่ายๆกันรถ เนาะงวดนั้นก็เลยได้ความคิดได้ความฝันได้เป็นตัวเลย ทะเบียนรถอ่า ห้าศูนย์แปดครับ เนาะแล้วก็ในมื้อนั้นเพิ่นฮ้องพร้อมฮ้องมาบอกพร้อมพี่น้องว่าศูนย์สองอ่ะก็เลยว่าอ้าวศูนย์สองสองศูนย์ก็ตัวเก่าตัวงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นสิออกให้งวดนี้แต่ที่พี่น้องเนาะแต่ว่าเลขรถมอไซค์ก็ห้าศูนย์แปดอ่าอันนี้คือเลขความฝันครับผมเนาะเอาให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเพื่อมักเพื่อชอบนำทีมงานมาแห้งกะจับได้พี่น้องเนาะบ่เสียหลายเนาะก็ตามนั้นล่ะพี่น้องเนาะเลขความฝันก็คือความฝันแต่ว่าฝันเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์งวดที่ผ่านมาฝันเกี่ยวรถอ่ารถเก๋งพี่น้องทะเบียนก็ลงท้ายด้วยห้าสองศูนย์คือกันสามห้าสองศูนย์ก็ได้ทุ่มหนักเลยงวดที่ผ่านมาก็บ่มีฮอดหักพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายผู้ใดที่ติดตามเนาะงวดนี้อ่ามาฝันซ้ำอีกแต่ฝันเกี่ยวเด็กสองศูนย์ศูนย์สองคือเก่าเนาะแล้วก็สามตัวเนี่ยเป็นห้าศูนย์แปดทะเบียนรถมอไซค์จอดอยู่ข้างบนเนาะจอดอยู่ข้างขอนไม้ยังเทิงพุ่นบ่ล่มพร้อมตั้งเที่ยงที่นี่เลยพี่น้องบ่รู้ว่าเอาขึ้นไปเฮ็ดอีหยังแต่ว่าเพิ่นก็เลยว่าเอาอย่าลืมเด้อสองตัวสองศูนย์เพิ่นว่าสองศูนย์ศูนย์สองเพิ่นว่าจังซั่นเด้โดนแล้วตั้งแต่ต่องวดพุ่นอันนี้เนาะก็เลยถือโอกาสมานั่งเล่าสู่ฟังแต่ว่าล่าสุดครับฝันเมื่อคืนอ่าคืนล่าสุดหลังออกพรรษามาฝันมานอนนี่แล้วก็ได้มาฝันฝันว่าอ่าศูนย์ให้ผู้ชายผู้หนึ่งพี่น้องในความฝันนี่นี่เพราะรู้ว่าเป็นหยังกันก็คือบ่ถือกันละไปศูนย์ให้เพิ่นอ่าจกกระเป๋านี่จกกระเป๋าอ่าสิมาเอาเอามีดแทงเพิ่นพี่น้องอ่าศูนย์ให้เพิ่นนะบ่รู้ว่าเป็นหยังกันจกกระเป๋าเอามีดแทงเพิ่นก็เลยจกขึ้นมาก็เลยนี่ก็เลยเห็นตะฝักแทงเพิ่นเป็นอ่าอ่ามีดที่พกพี่น้อง <laughs> เนาะแต่ว่าตัวมีดน่ะบ่เห็นในความฝันบ่เห็นเนาะอ่าในกระเป๋าเป็นมีดอ่าไอ้มีดพกที่โตเนาะเพราะว่าเป็นมีดหมอสิว่าได้พี่น้องเนาะเขาโคกเขาปลาก็มีไว้ติดตัวไว้ก็ดีอ่าเป็นลีกอ่าอ่ามีดมีดมงคลเนาะแต่ว่าในความฝันเอานี่ล่ะมีดเพิ่นนี่เอาแทงเพิ่นแต่ว่าเอาปลายแทงเพิ่นเนาะตัวมีดท่านบ่มีก็เลยบ่เป็นหยังไปก็เลยบอกเขาบอกห้องบอกอ่าหลานอีกผู้นึงอ่าเด็กคนหูจักกันนั่นล่ะเอามีดมาเอามีดมาอ่า ก็เลยหันหน้าใส่หากันเขาก็เลยเอามีดมาให้มีดก็เลยแทงมีดก็เลยอันบ่ได้แทงนี่มีดจับขึ้นมาสิมีดปลายมีดแหลมขึ้นจังซี่ เนาะมีดอยู่กลาง มีดแหลมอยู่กลาง เนาะแต่ว่าหันหน้าเข้าหากันผู้ชายสองคนแอดมินกับอีกผู้ชายผู้หนึ่ง อ่าเป็นพี่น้องกันอันนี้ความฝันเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้แทง เนาะแต่ว่าเอามีดไว้เคิงกันเอามีดไว้เคิงกลาง ก็เลยว่า อ่าเลขพี่น้องนี่ มันสิห้าหกบ่ อ่าห้าหกบ่พี่น้องสิมาอีกบ่คือบ่ อ่า ก็เลยว่าหรือว่าจะห้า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 กันผู้ชายห้างนั้นกับผู้ชายห้างนี้กับผู้ชายเนาะแต่ว่าเอ็ดมินคือว่าเลขพี่น้องกันมันต้องเป็นห้าหก เนาะมีดอยู่กลาง ก็เลยว่า แปลให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือ อ่าห้า หนึ่งหกครับมีดกับน้ำหนึ่งอยู่แล้ว มีดอยู่กลาง สิหาหนึ่งหาก็ได้หาหนึ่งหกก็ได้พี่น้อง เนาะสำหรับความฝันความนี้ แต่ว่าก็มีช่วงก่อนเขาพรรษออกออกพรรษาฝันอยู่ฝันว่าได้ใส่สร้อยข้อทองคำ ก็ให้พี่น้องคอยคอมเมนต์เข้ามา เนาะ ฝันว่าได้ใส่สร้อย ไปหยิบสร้อยอยู่ข้างศาล เป็นศาลเก่าแต่ว่ามีหีบอ่าสมบัติอยู่ในหันหยิบเอามาใส่สวมใส่สวมใส่สร้อยตั้งหลายเส้นพี่น้อง อ่ากะ สร้อยกะน้ำซีเนาะ นี่ก็จะหลายตัวเนี่ยก็บ่เพียงพี่น้องมักตัวใดก็เอาตัวนั้น ถามผู้ใดเขาเจ้าโอ้ยเขาเจ้าเจ้าซื้อตัวใดก็ถือตัวนั้นแหละเพิ่นว่า อ่าเขาเจ้าก็ได้ว่าอ่าน้ำซี อ่าเนาะ อ่าเรือศูนย์สี่ อ่าหรือศูนย์สี่เก้าโอ้สีหน้าพี่น้องเพิ่นว่าสี่เก้า อ่าบางคนเขาก็เจ้าก็เอาซอยเป็นศูนย์ก็เลยศูนย์สี่เก้าอ่า เนาะ อันนี้คือเรียกความฝัน แต่ทางนี้ทางนั้นก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งขั้นมักขั้นชอบนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะ อ่าช่วยให้เบิ่งสำหรับแนวทางอาจจะหลายตัวแน่พี่น้องอ่ามักก็ค่อยจัดเนาะ แล้วก็สิบ่ทิมจักตัวดอกเพราะเลขความฝันก็จะหาไว้ อ่าได้เป็นตัวคักๆก็คือห้าศูนย์แปด แล้วก็อ่าศูนย์สอง อันนี้ศูนย์สองก็ได้ต้องต้องงวดพุ่นละ นํคือเก่างวดนี้ก็มาฝันเกี่ยวศูนย์สอง คือเก่า อ่าในความคิดเนี่ย เพิ่นเขาเจ้าว่าเจ้าสิซื้อเลขตัวใดเจ้าก็ถือคันว่าฝันว่าจะใส่ข้อทองคำเพิ่นว่า อ่าความคิดแอดมินก็คิดว่าจะซื้อศูนย์สองนี่แหละพี่น้อง หนักเนาะ ตัวนักตัวเน้นนั่นแหละ คิดว่าน่าจะซื้อตัวนี้ศูนย์สอง กับสี่เก้า เนาะแต่ตะกี้ว่าจะซื้อตัวนี้แหละ แต่ว่า เออ ก็เลยมาฝันโค้งสุดท้ายนี่แหละโอ้เสียงรถพี่น้อง ฝันว่าเลขพี่น้องกันนี่แหละพี่น้องหันหน้ากันเขาหากันผู้ชาย มันก็เลยว่าหันหน้ากันศูนย์ให้กัน ก็เลยมีมีดเอามีดอันนึงไว้อยู่เครื่องก็เลยเป็น อ่าที่ไปที่มาของหาหนึ่งหก เนาะหาหนึ่งหาหาหนึ่งหกครับผมเนาะ อย่าว่าหลายพี่น้องมักตัวใดจัดตัวนั้นเนาะทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางอันนี้ความฝันยังบ่ทันฮอดมือสุดท้ายเด้เพื่อสิฮอดมือสุดท้ายจักสิจังใดพี่น้องเอา ฝากไว้ครับ นี่คือแนวทาง อ่าของมหาเฮงครับผมเนาะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน อ่ามากระจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับ อ่าเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับผม